รีบเปิดด่วนก่อนถูกล็อกบัญชี Facebook Facebook เริ่มบังคับให้เราทำการเปิด Facebook Protect แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ยังไม่เปิดก่อนวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ Facebook ของเราจะถูกล็อกและจะไม่สามารถเข้าสู่บัญชีได้นะครับ ใครที่ยังไม่เปิดให้ทำตามนี้เลยนะครับ แตะเปิด Facebook ของเรานะครับ แตะที่เมนูขีด3ขีดด้านล่าง แตะที่การตั้งค่า จากนั้นแตะที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบครับ จากนั้นแตะการตรวจสอบการตั้งค่าความปลอดภัยที่สำคัญของคุณ ในหน้านี้นะครับ ระบบเขาจะสรุปให้เราว่าเราจะต้องแก้ไขในหัวข้อส่วนไหนบ้าง ยกตัวอย่างอย่างของครูนายนะครับจะมีในส่วนของการเปิดใช้งานการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบนะครับ ที่ต้องการแก้ไข เราสามารถแตะที่แก้ไขเดี๋ยวนี้นะครับ จากนั้นในหน้าต่างการแจ้งเตือนนะครับ ให้เราเลือกว่าจะให้ตัว Facebook เนี่ยแจ้งเตือนทางไหนนะครับก็สามารถทำการเปิดการแจ้งเตือนให้สวิตช์เป็นออนแบบนี้นะครับ จากนั้นแตะกลับออกมานะครับ จะเห็นว่าการตรวจสอบความปลอดภัยของเราเนี่ยเขาจะขึ้นว่าไม่พบปัญหาแล้วนะครับ ในส่วนหัวข้อด้านล่างนะครับ จะเป็นการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยบัญชีของเราให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการเปิดใช้งานก็ให้เราแตะที่เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนนะครับ จากนั้นแตะที่เริ่มต้นใช้งาน ในหน้าต่างนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะรักษาความปลอดภัยหรือยืนยันตัวตนผ่านทางวิธีใดนะครับ ตัวอย่างครูนายจะเลือกเป็น SMS นะครับ จากนั้นแตะดำเนินการต่อ แตะที่ดำเนินการต่อ ตัวระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันมายังโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็เอารหัสที่ระบบส่งมาให้ทำการกรอกลงไปในช่องนะครับ จากนั้นแตะที่ดำเนินการต่อ จากนั้นทำการป้อนรหัส Facebook ของเรานะครับ เมื่อได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราแตะที่เรียบร้อย จากนั้นแตะที่การตรวจสอบการตั้งค่าความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการทำเครื่องหมายถูกสีเขียวในหัวข้อทุกหัวข้อให้เราเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเปิด Facebook Protect และก็บัญชีของเราก็จะไม่โดนล็อกแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ออกไปให้เพื่อนๆของเราได้ดูนะครับ อย่าลืมไปเปิดกันนะครับ